<laughs> ใช้ tier สองก็ใช้เลยครับ <laughs> tier สอง tier สามโหลดเท่ากัน เฮ้ยเฮ้ย no Tomahawk no Tomahawk เออ ลืมบอกไอ้ห่ามันเอาโทมาฮอคมาปะเนี่ย เอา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 นิวเคลียร์ tier สามก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นแม่งเหลี่ยมใส่กูอีก <laughs> โทมาฮอคมันโหลดเร็วไม่ได้ No Tomahawk no Tomahawk โอ้โหเฟสแม่งเหลี่ยมจัด <laughs> bye bye จุดพูเร็ว ตายแล้วมั้งโดนแค่นี้เนี่ย ไม่น่ารอดอ่ะ โอ้โหหายวับประกับตา โดนหลอกแล้วแหละ เปิดใจ เอาไปแดก หาย มาฮะ สงครามนิวเคลียร์ผมบอกเลยผมก็ตึงครับ ผมไม่ได้กากนะครับ <laughs> มาเลยบูลาว่า จี พี เอ็กซ์ เนี่ยมาเลย ตามฆ่าคนนะ สิบตาก็ยังไหว สงครามนิวเคลียร์ได้เริ่มขึ้นแล้ว Bonball เหลี่ยมจัดอีกแล้ว นะฮะ Bonball เหลี่ยมจัดติดของแรงมา เฮอริเคนลำเดียว ตายบอกเลยตาย ผมนี่ออกไปเลยฮะ ทำไมมันเห็นกูวะ ความเร็วของผมไม่ดุจพระเจ้า อันแน่ใครออกมาวะเนี่ยยิงหน้าพังบอกก่อน ทำไรอ่ะ ตาย อุ้ย ฝั่งนู้นเหมือนมีเรือใหญ่ปะวะไม่ใช่ใช่ปะโกล็อกอ๋อ เอ็งจะหนีไปไหน เข้าไปเหลี่ยมแต่มันดีกว่า ถ้า เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด มาแป๊บเดียวแตกดิ เคยเล่นแล้ว เราแค่เข้าไปสะกิดเขาก็พอนะ ว้าย ว้าย อะไรอาร์มไรอาร์มอาร์มไร อาร์มทำไร เอ็งจะทำอะไรพี่ เอ็งจะเหลี่ยมใส่พี่เหรอเฮ้ยนอน เอ็งจะเหลี่ยมใส่พี่เหรอ พลังนิวเคลียร์ของพี่มันแรงนะนอน โอ้ เกือบแตก เหลือเลือดอยู่พันสี่ เกือบไม่รอด ขอรีเลือดก่อนฮะ <laughs> ขอรีเลือดก่อนเลยอ่ะ เอาแล้วมันโดนอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปตุยหลังมันดีกว่า เรือเราเร็วอยู่แล้ว อย่าชนก็พอ เดี๋ยวแตก โอ้โห นี่มันเรืออะไรวะเนี่ย โคตรเท่ ขอถ่ายรูปสักรูป แม่งอย่างเท่ เฮ้ย ไอ้นอนใจเย็น เอาไปเลยพลังนิวเคลียร์ เฮ้ย ไอ้ตื้อเด็กนรก นี่ <laughs> แม่งรู้มากไอ้ห่าเอ้ย <laughs> เด็กคนนี้มันรู้เยอะ เอาแล้วเต้ไอ้นี่สองหนึ่งรวมกัน อูลาว่าติดลาปิดมาด้วยนะ เอ้ยมันติด เจ แอล หนึ่งมา น้องคนเนี้ย โถ่เอ้ย อ๋อแต่มันยังไม่ยิงใครเลย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> แม่งรู้เยอะไอเด็กนี่ เอาจริง เอ้ากดผิดออกมาเลย <laughs> มันเหลี่ยมใส่พี่ป่ะวะเนี่ยมันหัวเราะอย่างเงี้ยเนี่ย <coughs> เอ็งแมวนิวเคลียร์มาเลย เฮ้ยมันเห็นพี่ได้ไง เฮ้ยมันมีฮอไอ้ห่ามันมีฮอ มันมีเฮลิคอปเตอร์ มันมีเฮลิคอปเตอร์ อุ้ย อุ้ย อุ้ยฉันอยู่ตรงกลางได้ไงเนี่ย โอ้รอดว่ะ รอดมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม เฮ้ยใครไม่ได้ใช้นิวเคลียร์เห็นนะ ฮิฮิฮิอยากฆ่ากันละสิ เฮ้ยมีคนใช้โมดาดอย่างโหดเลยอ่ะ เฮ้ยโกล็อกใจเย็น อุ้ยใจเย็นไอ้ปื้ม อุ้ยใจเย็น อุ้ยใจเย็นเฮือ เหลี่ยมตลอดแล้วบอกว่ารักพี่ เหลี่ยมตลอดแล้วบอกว่ารักฉันเธอบอกกับฉัน กูโดนใครฆ่าวะ กูโดนไอ้ปื้มฆ่า โดนไอ้ปื้มฆ่า จบอนาถมากนะฮะ นี่โอ้โห หายคู่เลยปะเนี่ย ใครเขาใช้โมนาดวะ ไม่มีไม่มีใครอ๋อนี่ไงใช้โมนาด โอ้เอ็งใช้ เจ แอล หนึ่งทำไมอ่ะเงินก็ต้องเยอะแยะโอ้ยไอ้มินเอ็งไอ้ไอ้อาร์มเอ็งใช้นิว ขี้โกง แต่ละคนแม่งขี้โกงนะไม่พกพกนิวเคลียร์มาสองคนเอง ฝั่งนี้เขานิวโอ้โห เจ แอล หนึ่งโอ้จบแล้ว โอเคทุกคนแล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืน นะฮะรอบหน้ามาไลฟ์เดี๋ยวบอกนะครับไปแล้วฝากกดติดตาม subscribe ครับสวัสดีครับ